เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมย้ายไปอยู่หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น เป็นหอไม้เก่าๆ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน แต่กลับเงียบผิดปกติ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ห้องที่ผมได้อยู่ มีตู้เสื้อผ้าไม้สีดำขนาดใหญ่ ติดผนัง เหมือนฝังอยู่กับห้องมาตั้งแต่สร้าง ตู้มันดูเก่าจนมีราขึ้นตามขอบ แต่เปิดได้ปกติ ผมเลยเอาเสื้อผ้าของตัวเองเก็บไว้ตามปกติ คืนหนึ่ง ผมนอนไม่หลับ เลื่อนมือถือไปเรื่อยๆ จนถึงเที่ยงคืน จู่ๆ ก็ได้ยินเสียง แอ๊ด เหมือนบานตู้ถูกแง้มช้าๆ ผมลุกขึ้นเปิดไฟ ตู้เปิดออกเองจริงๆ ครับ แง้มอยู่แค่นิดเดียว ผมคิดว่าอาจจะเป็นลมหรือบานพับหลวม เลยปิดไว้เหมือนเดิม แล้วเอาเก้าอี้ไปยันไว้ คืนต่อมา ผมตั้งใจว่าจะไม่สนใจอะไร แต่พอเที่ยงคืนเป๊ะๆ เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก แอ๊ด คราวนี้บานตู้เปิดออกช้าๆ เองต่อหน้าต่อตา ทั้งที่มีเก้าอี้ยันอยู่ และตอนนั้นเอง ผมเห็นเงาบางอย่างในตู้ เหมือนผู้หญิงก้มหน้า ผมยาวคลุมใบหน้า หายใจแผ่วๆ ผมรีบวิ่งออกจากห้องทันที ไปนอนกับเพื่อนอีกห้อง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเอาเรื่องไปเล่าให้แม่บ้านฟัง เธอไม่แปลกใจเลย บอกว่าตู้เสื้อตัวนั้นน่ะ เคยมีนักศึกษาผูกคอตายอยู่ข้างใน ตอนนี้เราแค่ไม่กล้าเอาออก เลยบอกทุกคนว่าห้ามเปิดตอนเที่ยงคืน ผมย้ายออกในวันนั้นทันที และตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยนอนในห้องที่มีตู้เสื้อผ้าไม้เก่าอีกเลย